เครื่องซักผ้ามือสองสภาพดีราคาถูก ราคาเริ่มต้นที่ 1,500 บาท จนถึงราคา 2,900 บาท สินค้ามีรับประกันมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0982757240 หรือแอดไลน์เพื่อดูวิดีโอและภาพก่อนสั่งซื้อสินค้าได้ที่เบอร์ 0982757240 จัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง เดี๋ยวเราไปไล่ดูทีละตัวชัดๆนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 1,500 บาท จะเป็นตัวนี้ครับ LG นะครับ LG 6.8 กิโลครับ 1,500 บาท อุปกรณ์ครบครับ มีฝา อันนี้ LG 7 กิโลครับ 1,800 บาท สีสันสดสวยครับ เครื่องนี้พานาครับ 1,900 บาท ด้านหลังจะเป็น ซัมซุง 13 กิโล แล้วก็ซัมซุง 14 กิโลนะครับ เริ่มต้นที่ 2,900 3,200 3,500 ครับ 3,900 แล้วแต่สภาพนะครับ อันนี้ LG ครับ ใหญ่ๆครับ 14 กิโลครับ ไม่มีฝานะครับ 2,700 บาท ก่อนครบนะครับ อันนี้มีฝาสภาพสีสันสดใสขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น 3,800 บาทครับ สวยๆเลยครับเครื่องนี้ เครื่องนี้พานาครับ 1,700 บาท ด้านนอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าเน้นใช้งานนะครับ ด้านในสวยครับ สีสันสดใส ใช้งานได้ปกติครับทุกอย่างครับ อันนี้ 2,000 ครับ ไม่มีฝานะครับ LG 11 กิโล ด้านหลัง LG มีฝานะครับ 11 กิโลเหมือนกันครับ 2,500 ครับ มีฝาครับผม อัตโนมัติก็มีนะครับ อันนี้ตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวอัตโนมัติอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไล่เลาะดูนะครับ ตู้เย็นครับ 2,200 บาทครับ ชั้นครบนะครับ 2 ประตูครับ 3,200 ครับ ของ ซัมซุงนะครับ มีชั้นครบนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ ยางยังเหนียวแน่นนะครับ ชั้นครบครับ สวยๆเลยครับเครื่องนี้ อัตโนมัตินะครับ อันนี้พัดลม300ครับ ฮาตาริ ตู้เย็นเล็ก1,500ครับ ตู้แช่2,000นะครับ นี่ครับ อัตโนมัติเริ่มต้นที่2,000 LG 9.5 กิโลนะครับ ด้านในครับสวยๆเลยครับนี่ LG เจ้า 9.5 กิโล 2,000 แล้วก็ Samsung 9 กิโลนะครับ 2,300 บาท แล้วก็ Samsung 10 กิโลครับ 2,300 บาทครับ ด้านในครับ แล้วก็มีด้านในอีกนะครับ ด้านในก็จะเป็นเครื่องละ 2,000 นะครับ 2,000 ไม่มีฝานะครับ 2,500 มีฝานะครับ ใช้งานได้ปกติ สินค้ามีรับประกันครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรสอบถามได้ก่อนนะครับ หรือแอดไลน์เพื่อดูสินค้าก่อนได้นะครับ ด้านนอกมี1,500นะครับนี่1,500ถังเหล็กนะครับ มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สินค้าไม่ตรงปกไม่ต้องรับนะครับ ขั้นตอนการจัดส่ง ค่าขนส่งมี ค่าขนส่งเครื่องเล็ก400เครื่องใหญ่500นะครับ โอ้เครื่องกลาง500เครื่องใหญ่600นะครับ ร้านนี้ไม่โกงแน่นอนครับ เห็นเลขพัสดุแล้วค่อยโอนนะครับค่าจัดส่ง ถ้ายังไม่เห็นเลขพัสดุเป็นชื่อเราอย่าเพิ่งโอนนะครับ เดี๋ยวจะโดนมิจฉาชีพโกงได้นะครับ ถ้าเป็นชื่อบัญชีอานัตย์ แก้ววิไลนี่โอนได้ครับไม่มีโกงครับ ท่านใดสนใจสามารถสอบถามก่อนได้นะครับ